ย้ำความฝันให้อีกนะครับบัดนี้
เจ้าความฝันอีกแล้ว
มานั่งมากินตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ครับ
สนใจอยู่แต่ฝันว่าได้ปั้นทหารเนาะพี่น้องเนาะ ฝันว่าได้ปั้นทหารปูนางเบิ้งเนาะมันก็แม่นฝันดีแล้วอันนี้
ครับ เราฝันคักฝันแน่แล้วนะครับ
ทหาร
แต่ว่าอยากให้เราย้ำให้อีกว่า
เราย้ำให้
แต่ว่าผมผมว่าไอ้ แต่ว่าผมก็บ่แน่ใจเนาะแต่ว่าก้มลงไปก็ไปส่องเบิ่งอยู่ว่าอั่นอยู่ฐานน่ะวันที่ยี่สิบห้าพศหกสี่
อืมวันที่ยี่สิบห้าพศหกสี่
มันสิบ่มันสิบ่ไอ้ตัวนี้บ่ผมก็นั่งคิดอยู่เดะแต่ว่าผมก็บ่ทันได้ซื้อเดะแต่ว่าผมนั่งคิดอยู่เดะ
ครับผม ว่าท่านได้ซื้อมันบ่ครับ
บ่ทันได้ซื้อคือกันจ้า
บ่ครับแต่ว่าผมว่าปั้นฐานน่ะกราบสองข้างเลาคักคัก
ทหารอากาศเป็นบ่นี่ทหารอากาศหรือว่าทหารในวัง
เป็นชุดพราหมณ์เดะ ชุดพราหมณ์ครับสีขาว
โอ้คือว่าอั่นเป็นนั่นเป็นนั่นเป็นพราหมณ์ในวัง
ก้มกราบจั่งซี้แหม พราหมณ์ในวังครับ
เมื่อเราเรียนไทยแล้วก็อยากได้ทหาร
จ้า
ก้มลงกราบจั่งซี้แหม
ตัว
อืม
แต่ว่าเป็นชุดพราหมณ์สีขาวก้มกราบพาบลงสองข้าง
อืม ชุดขาว โอ้มันก็สิเป็นเป็นคือข่อยคือข่อยนิมิตเห็นตอนที่ข่อยมาคุยกับเพิ่นนั่นล่ะ
บ่แม่นไอ้ทหารพายปืนเดะ
ที่ว่าคนใส่ชุดขาวสามสี่คนยางอ้อม
ชุดพราหมณ์
ให้ทากลมก
น้ำเราก็เพิ่นยางออกก่อนไหม
ชุดพราหมณ์ในในวังแหมก้มกราบจั่งซี้
นั่นล่ะก็สิแม่น
อยู่จั่งซี้เลยผมจำบ่ลืมจัก
ทหารเพิ่น
โอ
เที่ยผม
จะเชื่อว่า
้
อันเพิ่นยางน้ำก้นกัน
ได้ลูบหัวเพิ่น
ตอนปั้นตอนปั้นรูปยืนน่ะ
อ้อม
ได้ทุบไม้ได้น่ะ
ครับ
อืม
ตอนแรกเรายืนเนาะถือดาบจังสีเนาะ แล้วมาฝันใหม่ กูบ่ไงยืนแล้วกูบ่อยากเดินกูอยากนั่ง
อืม
ได้ทุบทุบอันยืนได้น่ะ
มาเป็นทานางแทน
มาเป็นท่านั่งแทนโอ๊ยเราอยากนั่งอันเราอยากนั่งอยู่ในฐานแบบคือหินนี่ข่อยว่าสินะ
อืม
นั่งคือว่างนี่ข่อยว่าเราบ่อยากยืนแล้วเมื่อยยืนแล้ว
ก็โดนพวกนอกก็สิยืนโดนแล้วเนาะ
แม่น บาดนี้ก็เลยได้ทุบท่ายืนน่ะได้เป็นนั่งบาดนี้ก็มาเป็นนั่งเลย
อืม
แต่ว่าสงสัยคือว่าเพิ่นคือยังมัก ชุดพราหมณ์สีขาวก้มกราบ
เพิ่นมัก
ก็เพิ่นเป็นนั่นกษัตริย์บ่แม่นบ่
เป็นกษัตริย์
เพิ่นเป็นกษัตริย์เพิ่นก็ต้องมีอัน
แบบพวกมโหฬาร
พวกพราหมณ์
พวกโหน
นั่นพวก
พวก
พวกหยังหรือ
โหรพวก
พวกโหรบ่
เปล่าเนาะ
หยังค่ะ
พวกโหรแม่นบ่
แม่น
ทหารโหรบ่
แม่นแต่
คิดว่าประมาณนั้น
ก็เบิ่งว่าอันอัน กษัตริย์คือเบิ่งในหนังนั่นล่ะเนาะ
แม่นก็ต้องมีโหร
เป็น
คือกันนั่น
มีพราหมณ์มีหยัง
เป็นมัดจุกอยู่เดะ มัดจุกเดะ
อืมมัดมัดจุก
จ้ะ
มัดจุกชุดขาว โจงกระเบน ผ้าจะเบียงเด้อันเด้ใส่ผ้าจะเบียง
อัน อันในความฝันนี่พอคิดได้บ่ว่าไอ้ที่ปั้นนี่แม่น แม่นเพิ่นเอาหยังเฮ็ดวัสดุปั้น เอาปูนหรือเป็นดินหรือเป็น
ปูนครับคิดว่าปูนปูนปลาสเตอร์
คิดว่าเป็นปูนแม่นบ่ ติดมือดีบ่อันที่เอามือปั้นนี่
เหนียวครับเหนียวลูบขึ้นไปปึ๊ด
เหนียวแม่นบ่ อ๋อครับ
ปึ๊ดไปเลยมอนมอนริ้วริ้วเลยเด้
ม่วนรวยรวยขึ้นไปเลย
อ๋อครับ
บ่มีเป็นเป็นขีดติดมือเด้
เออบ่บ่บ่ติดมือเด้อติอืม
ลูบขึ้นไปติด กับมุนริ้วริ้วริ้ว เอ้าคือคือปั้นงามแท้ <laughs> คือว่าปั้นบ่เป็นผมว่า
ปั่นบ่เป็นคือเฮ็ดได้งามแต่ว่า
ปั้นบ่เป็นคือยังลูบลูบไปปูนบ่ติดมือเอ้า
อ้าว
เออครับ
ปูนในมือบ่มี
เจ้าคนละตัวเลยน่ะ จะไปบุญไว้
แต่ว่าช่วงหกทุ่มปั้นแล้ว ปั้นแล้วองค์หนึ่ง องค์ที่สองมาปั้นฮอดตีสาม
โอ้โห
ฮอดตีสามลุกมาพ่อใหญ่ลุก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 ไปวัดว่าโอ้ยกำลังสิแล้วคิดว่าในใจอุ้ยกำลังสิแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกนิดนึงอยู่ประมาณนั้นรูดปึ๊ดลุกขึ้นมานั่งไปวัดเร็วๆมันสิเสียหมดเวลาเพิ่นสันเขาพะนะลุกขึ้นมานั่งปึ๊ดรูดปึ๊ดแล้วพอดีเลยตีสาม
อืมครับ
อืม
ปาดปาดไปปั้นหมดคืนบ่ได้นอนเลย
ว่าปู่กุดแห่นี่เพิ่นได้เว้าหยังบ่ครับเพิ่นเพิ่นนั่งเบิ่งซื่อๆบ่
นั่งเบิ่งเพิ่นนั่งเบิ่งผมปั้นน่ะนั่งเบิ่งเลาก็พอใจเนาะเลาก็ยิ้ม
เออครับ เออครับ
แล้วก็เลาบ่ติงเดะเลานั่ง
ยิ้มอย่าง
อืมครับ
อยู่ท่าเลาอยู่แล้วเลาก็นั่งอยู่นี่ล่ะ
อืมครับ
อืมสิ่งตาเบิ่ง
เบิ่งว่ามันสิปั้นงามบ่ประมาณนี้แหละมันสิปั้นให้กูงามบ่ประมาณ
สิงตาเมืองว่าติ
เออครับ
ปันคักปันแน่เนาะปันปันจริงปันเห็นจริงเป็น
ครับ
เทิงอั่นผมอั่นเอาน้ำถวายเพิ่นสองมื้อแล้วเดะ
จริงตัวนี้
ค่ะ
อืมครับ
เปลี่ยนน้ำให้เลาแล้วก็เอากาแฟเอาอั่น
แม่แล้วมาอยากกินกาแฟเมื่อวานนี่ผู้
ครับ
กาแฟเย็นกาแฟ
ใดไปกินกาแฟโซ่
ร้อนกาแฟเย็นแล้วก็น้ำ
โอ้บัดนี้สมบูรณ์แบบแล้วตัวนี้
เมื่อวานนี่มีคนไปกินกาแฟโซ่
เปลี่ยนสองมื้อแล้วครับ
ครับ
เหล้ามันมาแล้วก็ข่อยก็เลย
อืมครับ
แล้วก็สิหอมแล้วว่าเนาะ
มา แล้วว่าดาปูอยากกินกาแฟ
ผมไปกินกาแฟกับไอ้ไอ้แก้วคนละข้าง
กาแฟสมัยอีหลีปู
นั่งกินกาแฟข้างนี้แก้วกินข้างนั้นบัดนี้ผมนั่งกินอ่างเพิ่น
ครับ
ว่าเพิ่นอยากกาแฟบ่ว่าซั่นวะ
บอก
เออ
พากันซบกัน
ข่อยมาฮ้อนหอยกินกาแฟหึงบ่เขาว่า
อืมครับครับ
อุ้ยอุ้ยผู้ใดเอากาแฟไปถวายปู่แน่ข่อยก็ว่า
เอาขอบคุณหลายๆเด้อเสียตีก็ได้ครับ
ครับ
ไว้เรากินได้
ครับขอบคุณ
ฟังไว้เป็นวิทยาทานเด้อ
อยู่บ่ผู้ใดกินมามากิน
ครับครับ
ครับเด้อ
โซ่เหล้า
ครับ
อืมเราก็ฟังไว้คือว่า
แนวทางครับแนวทาง
ทางเทียมาทางเทียมันบ่แน่เด้
โอ้
อยู่ฐานเรานั่นล่ะ
ค่ะบ่แน่แล้วเนาะ
ยี่สิบห้าหกสี่
เออ
ยี่สิบห้าหกสี่ครับ
อยู่ฐานเราล่ะเพราะว่าผมไป
ห้าหกสี่
แนวทางครับ
สังนั่งสังเกตอยู่ว่าผมว่ามันแม่นหม้องนี้บ่เพิ่นให้ก้มกราบลงหม้องนี้ว่า
พี่น้อง อืม
สิได้ปั้นให้เราอีหลีแล้วเนาะ
ห่วยเจ้าเจ้าเจ้าบอกว่าสิเอาคนละตู้เจ้าได้อีหลีติ
อืมหลังคาก็สิได้พุ่นแล้วเนาะเจ๊เนาะ
หลังคาบ่ย่างแล้วเลขเขาก็บ่อึดสิคนสิสร้าง
อืม นั่นแหละ
ต้องหันมาหา
แต่ว่าเรา
เจอกันแซ่บแซ่บเรา
เป็นหยังไอ้ไอ้ไอ้พื้นเราคือจั่งแปลนบ่เพราะว่าบ่มีทหารอารักขาเรา
ฮะ แม่นได้ได้
เพราะว่าเราอยู่นั่งอยู่ผู้เดียวแล้วเราเราก็สิเหงา
เลขเขาก่อน บ่มีคน
เราก็สิ
บ่มี
บ่มี
เหงาบ่
ทหาร
คนรับใช้
มีคนคุยเนาะบ่มีคนหยัง
ที่แรกผมว่าเอ้าผมสิไปอั่นไอ้ซื้อทหารบูชาทหารไอ้ไปเช่าทหารไอ้ซุมแบกปืนมาเลาว่าเลาบ่มัก
ถือเลขก่อน
บ่มักทหารแบกปืนแบบนั้น
เลามักกราบมักก้มลงกราบจั่งซี้ว่า
บ่ได้
ค่ะ
อืมเราเป็นเราเป็นกษัตริย์เนาะ
สูทขาว
แม่น
เราเป็นกษัตริย์
เลาสิเอาแบบกษัตริย์เลาบ่ได้เอาแบบทหารคือประยุทธ์
แล้วเราเป็นกษัตริย์เราก็อยากได้
โอ้ย
หมอโหน
ขนาดกินตำบักหุ่งอยู่ก็มันรุ่มพุ่นน่ะ
อืมได้หมอโหน
เจ้าเป็นบ่เตอมันก็รอได้
เขาบ่ได้อายเด้อเขากินเขาก็จะว่าอีนายนี่จะมา
เอาขอบคุณหลายๆนะคะเด้
ครับผมครับ
กินโดน
เอาคนกินเยอะอายเด้อ
ป้าค่ะบางงานเนาะเจ๊
กินเป็นแต่แซ่บน้ำลายก็ออกน้ำเด้นี่
แซ่บ เอาแซ่บนี่เด้อแม่นวลแม่นวลแซ่บแซ่บแล้วค่ะ
อีหลีน้ำลายออกน้ำอีหลีน้ำกินเป็นแต่
อ่าขอบคุณเสี่ยตี๋หลายๆนะครับเด้อครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับครับเว้าสู่ฟังหน่อยว่าผมผม
บ่ได้น้ำหมูอับ
เออ
ฝันคิวอยู่โอ้ยฝันคิวว่าซั่น
ครับ <laughs> ตามคิว
เอาคือออกปากไปซั่น
เออเนาะคือคือหลุดไปจังซั่นฝันคิว
ปากเบ้าว่าฝันคิวว่าจะ
<coughs> ฝันคิวเออเออหลุดหลุดเลยว่าฝันคิว
หลุดปาก เอาคือว่าซั่นบ่ได้ว่าตั้งใจสิว่าเด้อล่ะ
แม่ของได้ไหม
หลุดปากผมออกไป
มันบอกอิหยังที่แล้ว
ยังคือจะแนวตกใจเว้ย
โอ้หยัง
อีหยังข่อยคือตกใจจะเว้าฮะ
เออ
เออเนาะฝันคิวว่าซั่นว่าหลุดออกไปเลย
บ่แม่นแล้วบอก
ฝันคิวแล้วก็
มันต้องหนากันได้บ่เนี่ย
ก็คือจ้องหน้ากัน
ไอ้รู้ป่าบ่มันบอกว่า
หลุดปากว่าออกเลย
คิวสี่เนี่ยไหม
เออ
ไอ้กับน้อง
เอา
ได้โอ้ยคนละขาดไอ้กับน้องกับบันถึงปาก
สำนั้นแหละก็เจ้าสิด่าข่อยอีนายนี่กินบ่เลิก
เออครับผม เออครับผมอีหมด
โอ้เขาเมียเพราะเขานี่จากเราเราไปก่อนพัก
ครับหมดแล้วครับตำบักหุ่ง
อีหยังสิเอาจะไปใส่
ก่อนเด้อ
ตำบักหุ่งตำสามครกงุ้มใส่ถาดนั่นหมดแอ่งแสง
เจ๊เจ๊หน่อยเราอยากกินมาสั่น ไปอิ่มไป
ไปอิ่มแล้ว
ครับพี่น้อง
เออเพราะว่าอยากไปจะไปเกิดแซ่บมาสั่นเรา
เอา
อืมครับ
สิกินแล้วบ่บ่บ่ซื้อ
เจ้าอันนั้น
อีหยัง
เจ้าไปเอาอัน
มันบ่มีเนี่ย
บะคุงใส่แน่ข่อยซับไว้อยู่
บ่แล้วว่าเรากี่เอาจังซี่เอาจังซี่เอาอยู่นี่ใจเมียนดอกเอาทอนไว้แค่
เลหา
อยู่ดีๆก็หลงปาก
นี่นะครับเจจินดา
เลหาสัญญาณ
ครับ
โอ้
เอาอยู่ดีๆก็หลงปากออกมา
ไปหาสัญญาณบัด
ผมฝันแม่นแล้ว
ไปหาอุดรมันบ่
โอ้ฟันแม่นเนาะ
เพราะแล้วนี่ไปแล้วก็สิไปเข้าโรงพยาบาล
เราก็สิอยาก บอกเราก็สิอยาก
หลงปากออกมาซื่อเด้ว่าหั่นบ่ได้
เอาไปนี่บ่ทันได้ได้อีก
ว่าสิเว้าเด้ ผมฟันชิวบ่ได้
แอดไปไสบัดนี้แอด
ฮะ
ผมฟันชิวพะนะอยู่ดีๆหลงปากออก
เออเนาะหลุดเลยฟันฟันคิว
เดี๋ยวลูกพ่อเฒ่าแล้วอย่าสะดิ่งผิดนะ
เออครับ อ่ะเจจินดาสรุปให้แน่อันปูเราอยากได้หยังก่อนได้ละงักค่ากับ
อยากได้หลังคา
กับ
เรียนไทย
เรือนไทยค่ะแล้วก็กับอ่า
อยู่ดีผมฟันชิว
องค์ญาแล้วก็
อันนี้ว่าคิวเลย
ทหารองครักษ์ค่ะ
ครับผมครับ
แม่น
ครับผมบาดงวดงวดนี้เอาเก่งๆแล้วเนาะ
งวดนี้เอาเข่งๆค่ะ
ครับผม
ตัวเลขเจจินดาตัวเลข
ทำไง
ครับ
บอกเพิ่นแน่พ่อ
เจ็ดสี่หกค่ะ
เจ็ดสี่หก
เจ็ดสี่หกครับ
ก็เจ็ดห้าค่ะ
กับเจ็ดห้า
เออเจ็ดสี่หกกับเจ็ดห้าอ่าครับผมขอบคุณหลายๆครับ
จ้า จ้า จ้ารวยๆนะคะ
ครับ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 
บ่ถือ
ขอบคุณหลายๆครับ
บ่ถือยาดายาดาเด้อค่ะเด้อ คนบอกอยู่อุดรคนหมุนอยู่บางกอก <laughs> สโลแกน
อ่า เออครับผม
มักก็จัดขัดก็ผ่าน
ครับผมครับขอบคุณครับครับสวัสดี
อันนี้คือแนวทางเพิ่
อันนี้คือ
ครับ
นเด้อค่ะเด้อ
แนวทางค่ะการเสี่ยงโชคมันมีความเสี่ยงสูง
ครับ
จ้าแมนแมน
อืมครับผมงานครับ
พิจารณาก่อนซื้อ
ความแมน
ครับผม
พิจารณาก่อนซื้อ
เงินอยู่ในกระเป๋าของคุณ
อืมครับครับแมนครับผมถูกต้องครับขอบคุณหลายๆครับครับสวัสดีครับ
<laughs> จ้า จ้าโอเคค่ะ